ก็ขอสวัสดีทุกคนนะผมเป็นซีทีในนี้ในเกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้มาแต่งรถกัน รถที่เราจะมาแต่งวันนี้เป็นรถเอ่อแนว เอส ยู วี ใช่ไหมแหละแต่ไม่เขียนว่าซีดาน เอ่อ รถ ต้นแบบมาจาก บี เอ็ม ใช่ไหมถ้าถ้าจะไม่ผิดนะ ในเกมมันมีชื่อว่า มันออกเสียงว่าไงวะ rhinehart น่าจะว่า rhinehart นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ซึ่งเราจะไปแต่งอยู่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะไอเวสคามีดอะ เพราะว่ามันจะได้เลเวลของเอสคามีดด้วยถ้าเกิดไปไปนั่งจมอยู่นั่นสักพักหนึ่งก็ตัดภาพเลยแล้วกัน
A few minutes later.
โอเคถึงแล้วแล้วก็ชนมานิดหน่อยนะนิดหน่อย
Time to get your ass kicked.
ก็ อ่ะอยู่ในโหมดซีดานโหมดรถเก๋ง ข้อเสียของการมาแต่งใน เอส เค วี ก็คือมันจะมีเสียงเกะกะพวกเนี้ยเสียงแบบคนแบบเบิ้ลรถทำเหี้ยก็ไม่รู้ แล้วก็ ดี แอล ซี นี้นี่มาตั้งแต่ เอ๊ะ แล้วก็รถคันนี้นี่มา มาตั้งแต่ก่อน ดี แอล ซี ปัจจุบันอยู่นะครับ หน้าว่าที่ผมอัดอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลามาแต่งรถเท่าไหร่ก็เลยนั่นแหละ คลิปเก่าๆก็ดองไว้ยังไม่ลงกันเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้ได้ลงตอนไหนนะครับ มันเป็น บี เอ็ม อะไม่อยากแต่งเยอะ ต้องแบบเรียบๆหรูๆหน่อย ทนๆกันหน่อยนะ เสียงแบบบึ้นๆข้างหลังเนี่ย ดีกว่า ชัดซี อ๋อ ปิดประตูด้วย นี่ดีกว่า ไม่ต้องใส่โลเคสหรอก มัน มันมันรถแบบเรียบๆหรูๆอะ ใส่โลเคสได้ดูเกะกะ ก็ดูสิ อืม ไม่ ออกข้างหลังดีกว่า เพราะว่า จองข้างทำไมถ้าเกิด มันมีรูยิงออกมาแล้ว นี่แล้วกัน สไตล์ บี เอ็ม ก็ต้องอันนี้หน่อย ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า เดี๋ยวดูซิมีลายอะไรบ้างขอเป็นลายเรียบๆก็พอ บี เอ็ม ก็สีดำอยู่แล้วไม่ต้องแต่งสีเพิ่มด้วยคันนี้น่าจะปิดคลิปเร็วมาก ไม่เหมาะกับลายแข็งไม่แม้แต่นิดเดียว นี่ดีกว่า จริงๆไม่ใส่จะดีกว่าไหม ไม่ใส่จะดีกว่า อืมมีสเปรย์แล้วก็สีข้างคันมีอะไรบ้าง อืม สีดำมาดีละ แต่ขอเป็นสีดำแบบ ไม่ใช่ แล้วก็ เป็นสีเงาอย่างนี้ดีกว่าว่ะ อืมไม่สวยกว่าเยอะเลย สีที่สองมีอะไรบ้างดูสิ เส้นข้างในเหรอ อืมเป็นสีแดงดีกว่าเพราะว่า เบาะเราใส่ไอ้นี่มานะ เรียกว่าอะไรวะเข็มขัดสีแดงอืม safety belt สีแดงงั้นก็ลายข้างในเป็นสีแดงดีกว่า ดูสิไหนวะ อืมอะไรปกติแหละคิดเยอะ ครูเอมเบมดูสิ ไม่สวย คุก็ ลายมันก็สวยอยู่เป็นโครงชาติไทยแต่ว่า ใส่แล้วมันไม่ใส่ดีกว่า นี่ดีกว่า หลังข้างสิสิ นี่ดีกว่าดูเรียบๆบอกเลยว่าคันนี้เราจะไม่แต่งชุดฉาบเยอะเพราะว่ามันจะไม่คือนะ สเก็ต ประมาณนี้แล้วกัน อืมไม่ว่ะตอนแรกนึกว่าจะเป็นนูนๆแต่เป็นแหลมลงไปเลย เสียใจด้วยนะพ่อหนุ่มแกไม่ผ่าน แต่ที่เหลือก็สต็อกเลยนะอันนี้อันนี้อันนี้แหละ นิดนึงคงไม่เป็นไร ไม่ ไม่ นี่ดีกว่า นี่คืออะไรวะกันสาดกันแดดกันอะไรก็ช่างไม่ใส่ครับ เฮ้ย เออแต่พอใส่สีดำแล้วมันก็ดูเข้าแปลกๆ การโหลดต่ำ อืมแต่ต่ำเลยก็สวยดี แค่มันจะดูแปลกตา ก็คือสปอร์ตก็พอ อืมล้อ นี่แหละ Dash วี ไอ พี เนี่ย Color นี่เป็น Black ไปเลย ไม่ Black ไปเลยดีกว่า ถ้าใส่ลายยางหน่อยๆนี่กัน ไฟชั้นเน้น พอสมกไม่ใส่ Windows ประมาณ นี่พอ ไฟสโมก เป็นรถแต่งแบบแต่งเรียบเหมือนจะเหมือนแบบแต่งจนเหมือนรถเดิมอ่ะ ทดสอบการขับขี่ในนี้อ่า เนี่ยคลิกซ้ายเทสแท็กเทสแท็ก Alone รู้สึกว่าคันนี้ผมไม่อยาก test top speed นะ เพราะว่า มันไม่ใช่รถสาย top speed อะมันเป็นสายน่าจะสายควบคุมมากกว่าด้วยซ้ำ เดี๋ยวลองหนึ่งรอบสนามดู อืม ใช้ได้ ผมใส่เทอร์โบแล้วใช่ไหม ใส่แล้วล่ะ อืม เกือบชน ขับหลังใช่ปะคันนี้ โอเค ขับหลัง หลุด ก็ควบคุมไม่ยากนะ แต่ก็ไม่ได้ smooth ขนาดนั้น ก็เป็นรถคันที่ดี แต่คงไม่เอามาขับบ่อย ซื้อมาแต่งไว้ให้มีเฉยๆอะ แต่ว่าการเลี้ยวหน้าค่อนข้างจะไวนะ เนี่ย เลี้ยวหน้าไวจนคิดว่าขับหน้า นี่มันขับรถสี่ล้อวะ โอ้ยเกิน ตอนนี้ดิฟแบบเลี้ยวใส่ไปได้เลยอ่ะ ไม่ต้องกลับล้อด้วยคันนี้ ไม่มีการเตลิดเท่าไหร่ อุ้ยชนละ พอเลย ทดสอบการเบรกกันดีกว่านะทุกคน ใช้ได้ นั่นลองเบรกหน้าสิ เมื่อกี้เบรกกับเบรกพร้อมกันทั้งเบรกหน้าเบรกหลัง เบรกมือแล้วก็เบรกหลัง อันนี้เบรกกับล้อ ต่อไปเราลองใส่เบรกมือดู อ่า เบรกมือลากค่อนข้างจะยาวเลย ถ้าเป็นเบรกเท้าก็ สั้นใช้ได้ เบรกพร้อมกันก็ดี โอเค คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้ แต่ก็ คงไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น โอเค ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้ก็ดีที่จะเป็นอะไรต่อแกมครับครับ บ๊ายบายจากคลิปหน้านะ